สวัสดีครับ วันนี้ครูจะมาสอน ในเรื่องของรายการปรับปรุงบัญชี นะ การปรับปรุงบัญชีในวันนี้เป็นเรื่องของรายได้ ค้างรับนะครับ ปรับปรุงรายได้ค้างรับ ปกติ ถ้าเป็นรายได้แล้วเราได้รับเงินนี้เราจะเดบิต บัญชี เงินสดแล้วก็เครดิตบัญชีรายได้ นะฮะ แต่ถ้าเรายังมีรายได้แล้วยังไม่ได้รับเงินเราจะเดบิตเงินสดได้ไหม ไม่ได้นะเราเดบิตเงินสดไม่ได้นะเพราะนั้นเราก็ถือว่าเป็นรายได้ค้างรับนะฮะ ก็เลยเดบิตบัญชีรายได้ค้างรับนั่นเองนะครับ ทีนี้มาทำความเข้าใจว่า รายได้ค้างรับ ก็คืออะไรนะฮะ รายได้ค้างรับ ก็เป็นรายได้ของกิจการ ที่เกิดขึ้นแล้วนะในงวด ในงวดบัญชีปัจจุบันนะครับ แต่ยังไม่ได้รับเงินในงวดบัญชีปัจจุบัน นะก็ถือว่าเป็นรายได้ ค้างรับ นะฮะรายได้ค้างรับเป็นสินทรัพย์นะฮะ เช่นเดียวกับลูกหนี้ นะเพราะยังไม่ได้รับเงินนะ แต่มีสิทธิ์ได้รับ ตัวอย่างเช่นบอกเมื่อวันที่เมื่อวันสิ้นงวดห้าหก กิจการพบว่ามีผู้เช่าห้องพักหนึ่งรายยังไม่ได้รับ ยังไม่ได้ชำระค่าเช่าห้องพัก ของเดือนธันวาปีห้าหก สามพัน บาท แสดงว่าเราเกิดรายได้ขึ้นแล้ว สามพัน บาทในงวดห้าหก แต่เรายังไม่ได้รับเงินนะ เมื่อเรายังไม่ได้รับเงินในวันสิ้นปีเราจะปรับปรุงเพื่อให้รายได้ มาตกอยู่ในงวดปีห้าหกนะฮะ ปรับปรุงยังไงก็มาดูกัน สองห้าห้าหกนะ ก็เดือน ธันวาคมปรับปรุงนี้จะปรับปรุงวันที่ สิ้นงวดนะสิ้นงวดก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสามสิบเอ็ดธันวาคมนะฮะ มีรายได้ที่เกิดขึ้นแล้วในงวดนี้แต่ยังไม่ได้รับเงินเดบิตเงินสดได้ไหมครับ ไม่ได้นะ ให้เราเดบิตไว้ในบัญชี รายได้กรณีนี้รายได้อะไรครับเป็นรายได้ค่าเช่าก็รายได้ค่าเช่า ค้างรับ นะ ก็เช่นเดียวกับลูกหนี้ นะ อยู่หมวดที่เท่าไหร่ครับ หมวดหนึ่งนะ สามพัน บาท ก็เป็นรายได้ที่เกิดขึ้นแล้วก็เครดิตบัญชี รายได้ ค่าเช่า หมวดที่สี่ สามพัน บาทเช่นเดียวกัน ก็ปรับปรุง รายได้ค่าเช่า ค้างรับนะ นะ ครูจะยังไม่เขียนเลขที่บัญชีเต็มนะเพราะว่าการเขียนเลขที่บัญชีเต็มไปนี้ก็ มีความหมายว่าเราผ่านไปแยกประเภทแล้วแต่ให้รู้ว่าตรงนี้เป็นหมวดหนึ่ง แล้วก็รายได้ค่าเช่าเป็นหมวดที่สี่นะครับนะนี่เป็นตัวอย่างแรก นะครับ ตัวอย่างถัดมานะตัวอย่างถัดมา ตัวอย่างที่สองกิจการให้กู้ยืมเงิน หนึ่งแสนบาท ตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนปีห้าหก นะ ตกลงว่าอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ก็ร้อยละสิบสองต่อปีแล้วกำหนดชำระดอกเบี้ยปีละครั้ง นะกำหนดชำระดอกเบี้ยปีละครั้ง ให้เราบันทึกบัญชีเกี่ยวกับการให้กู้เงิน แล้วก็ปรับปรุงดอกเบี้ยค้างรับ นะ การให้กู้เงิน สองห้าห้าหกนะ ให้กู้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับ วันที่ หนึ่งพฤศจิกายน นะให้กู้ยืมเงิน นะ เดบิตบัญชี ก็ลูกหนี้ เงินกู้ แล้วก็เครดิตบัญชีเงินสดอย่างนี้ ให้กู้ไปเท่าไหร่ครับ หนึ่งแสน นะโจทย์ไม่ได้บอกว่าใครกู้นะฮะ วันที่หนึ่งก็ให้กู้ยืมเงินนะ ทีนี้เรามาดูว่าการกู้รายนี้การกู้ครั้งนี้ การกู้ครั้งนี้นะอัตราดอกเบี้ยร้อยละสิบสองต่อปีที่เราจะได้รับนะครับกำหนดชำระดอกเบี้ยปีละ ปีละครั้งนะเมื่อกู้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะ ครบปีถึงจะได้ดอกเบี้ยสักครั้งหนึ่งนะครบปีหนึ่งพฤศจิกายนก็ไปครบเอาวันที่ สามสิบเอ็ดตุลาคมปีห้าเจ็ด นะสามสิบเอ็ดตุลาคมปีห้าเจ็ดในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมปีห้าเจ็ดเราก็จะได้ดอกเบี้ยหนึ่งปี นะ ดอกเบี้ยหนึ่งปีที่เราได้รับในวัน ที่สามสิบเอ็ดตุลาคมปีห้าเจ็ดนั้น มันไม่ใช่เป็นดอกเบี้ยของปีห้าเจ็ด ทั้งสิบสองเดือนนะส่วนหนึ่งเป็นดอกเบี้ยของปีห้าหก สองเดือน แล้วอีกส่วนหนึ่งเป็นดอกเบี้ยของปีห้าเจ็ด สิบเดือนนะครับ เพราะนั้นดอกเบี้ยของปีห้าหก ซึ่งเกิดขึ้นแล้วตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายน ไปถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมตรงนี้ถือว่าเป็นรายได้แล้ว เพียงแต่ว่ายังไม่ได้รับชำระ เมื่อยังไม่ได้รับชำระก็ถือเป็นการค้างรับนะครับ เราก็ต้องปรับปรุงดอกเบี้ย นะในวันที่ สามสิบเอ็ดธันวาคมเป็นดอกเบี้ยค้างรับนะครับ มีรายได้เกิดขึ้นแล้วยังไม่ได้เงิน ก็เดบิตไว้ในบัญชี ดอกเบี้ย ค้างรับ นะ ก็เป็นหมวดหนึ่ง นะทีนี้ค้างรับเท่าไหร่ นะค้างรับเท่าไหร่ ลองดูนะครับ ก็เท่ากับ เงินต้นหนึ่งแสน คูณด้วยอะไรครับ สิบสองใช่ไหมครับหารหนึ่งร้อย แล้วก็คูณด้วยกี่เดือนครับ สองเดือนหารสิบสองอย่างนี้ อย่างนี้นะครับอันนี้คือดอกเบี้ย นะ คูณออกมาได้เท่าไหร่ครับ ลองคูณสิครับ ก็เป็นดอกเบี้ยค้างรับสองเดือนสองเดือน สองพัน บาท นะเป็นรายได้ที่เกิดขึ้นแล้วในปีนี้ ก็เดบิตก็เครดิตดอกเบี้ย รับ สองพัน บาทนะ อันนี้ก็อยู่หมวดสี่แล้ว ลูกหนี้อยู่หมวดหนึ่งนะครับ เงินสดลดลง หมวดหนึ่งลดลงนะฮะ นี่คือรายการปรับปรุงนะ ปรับปรุง ดอกเบี้ยค้างรับ กี่เดือนครับ สองเดือนครับ อ่ะแค่นี้นะจากนั้นเรามาดูว่า เออแล้วมันจะมีผลกระทบในปีถัดไปอย่างไร นะในปีถัดไปที่เราจะได้รับดอกเบี้ยนะปีถัดไปคือปีอะไรครับ ห้าเจ็ด ครบปี ก็คือ ตุลาคม วันที่สามสิบเอ็ด เราก็จะได้รับดอกเบี้ยละ นะ เราต้องได้รับดอกเบี้ยเต็มทั้งสิบสองเดือน นะก็คือเดือนละพันสิบสองเดือนก็หมื่นสอง ก็จะเดบิตเงินสด หมื่นสองพัน นะในปีห้าเจ็ดอันนี้ปีห้าเจ็ดนะฮะปีห้าเจ็ดนี้ เรามีรายได้แค่สิบเดือนคือตั้งแต่หนึ่งมกราถึงสามสิบเอ็ดตุลา มีรายได้แค่สิบเดือนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเครดิต รายได้ดอกเบี้ยหรือดอกเบี้ยรับ สิบเดือนเท่านั้นก็คือ หนึ่งหมื่น จะสังเกตว่าเดบิตกับเครดิตเท่ากันไหม ไม่เท่าใช่ไหมขาดไปไหนครับ เครดิตอีกเท่าไหร่ครับ สองพัน เครดิตอีก สองพัน เท่ากันยัง อ่าลองคิดซิว่าจะเครดิตบัญชีอะไร นะได้เงินมา หมื่นสองพัน ไม่ใช่เป็นรายได้ของปีห้าเจ็ดทั้ง หมื่นสองพัน เป็นรายได้ของปีห้าเจ็ดแค่ หมื่นเดียวและอีก สองพัน ละเป็นรายได้ของปีไหนครับ ครับปีก่อนปีก่อนอยู่ในบัญชีอะไรครับ ดอกเบี้ยค้างรับเพราะนั้นเครดิตบัญชี ดอกเบี้ย ค้างรับนะ เครดิตบัญชีดอกเบี้ยค้างรับนะแสดงว่าดอกเบี้ยค้างรับ เดบิตไว้ใช่ไหมครับเป็นลูกหนี้นะ มาถึงสามสิบเอ็ดตุลาคม เขาชำระแล้ว ก็ต้องล้างออกทางด้านไหนครับ เครดิตครับ อันนี้ก็ได้รับชำระ ดอกเบี้ย และดอกเบี้ยค้างรับ ครับอันนี้ก็เป็นสืบเนื่องกันนะครับสืบเนื่องกันนะครับเมื่อเราได้รับชำระแล้ว นะเราก็ต้องปิดบัญชีนี้ออกไปนะครับว่าไม่เป็นหนี้กันอีกแล้วนะครับอันนี้คือ อารายการปรับปรุงเกี่ยวกับค้างรับนะครับ